ติดนี่เมีย Komkommer niet, hè? Geen komkommer. Nee. กินกาแฟกับแตง <laughs> หยุดพักกันค่ะ มาทำงานก็ไอ้ตุ๊กตาอันกับแฟน อากาศร้อนค่ะมื้อนี้ กินกล้วยหมดไปลูกหนึ่ง ตามด้วยอันแตง แฟนเอ้ยกินแอปเปิ้ลไปลูกหนึ่ง <laughs> ถามว่าเอาแตงอะบ่เอาค่ะ อุณหภูมิประมาณ 28 องศาเซลเซียสค่ะ อากาศอบอ้าวเลยค่ะฮ้อน มา ทำงานก็เหื่อแตกเหื่อแตนเนาะค่ะเนาะมันฮ้อน Gaat het? Ja, rustig aan. Ja, alles dicht, ja.
จักหน่อยก็พากันหยุดค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มันฮ้อน แฟนเอ้ยว่ามันฮ้อน ทำจักหน่อยแล้วพากันกลับบ้าน มันบ่มีลมเลยค่ะ มันเป็นอากาศนิ่งๆ อะค่ะ อ่ะค่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ